วันนี้จะมาสอน หา ดาวฟรีในเกมsuper Sus แอปที่เราต้องมี wallet แอปไอ้แค่อะไรสองนี้นี่แหละ แอปมาปุ๊บ นี่ ทำภารกิจอันนี้สองภารกิจ เฮ้ย เฮ้ยคนรีบเป็นทีหน่อยๆอยู่ โหลดนานเยอะ นี่นะดีเดดีโดโด ไม่ใช่แหละ นานโพด เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร แม่ก็ไม่ใช่อ่ะ นี่ ทำสอบภารกิจนะ ให้เราไปดาวน์โหลดแล้วก็รอเวลาไป ประมาณสิบหกชั่วโมง เราจะได้มาประมาณ เก้าแสน เหรียญ แล้วเราก็จะไปแลกสิบบาท มันจะมีหนึ่งบาทให้ฟรีด้วยแอปเนี่ย แล้วก็มีแอปนี้ ถ้าชื่อแอปอะไรไทยเดลี่อ่ะ ให้เรามาแล้วเราก็กดรับเงินหนึ่งบาท ผ่าน True Money นะ ผ่าน True Money True Money Wallet เข้าเกมไป โหลดเสร็จไม่ได้บอกได้นอนรอนะ ปุ๊บ เรามาดูตรงนี้ ชื่อ จี เอ็ม ไหนวะ ตรงไหน ตรงไหน นี่นี่นี่ มันจะเขียนว่าลดหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ข้างล่างให้ ลองไปหาเอง เดี๋ยวมีลิงก์ให้ ไหนวะ ตรงไหนวะ อันนี้ อันนี้ก็ได้ เฟซไป ลิงก์เติมเงิน เนี่ย ลิงก์เฮียเนี่ย ลิงก์อันนี้แหละ เดี๋ยวให้ไว้ข้างล่าง เน็ตสู้ชีวิต แต่ไม่ยอมไง เข้าสู่ระบบเฟซ เรากดเข้าสู่ระบบ เติมเลย เติมเลย แป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ลิงก์นี้ อุ้ย อุ้ยเราสู้ชีวิตจัดเลย ลิงก์ไหนวะ ทำไมมีแค่นี้ว่าบั๊กชัวร์ เอาเกมใหม่แบบ อะไร ไม่มีการตัด เอาขี้เกียจ เอาไป โอ้คลิปก็นานนาน ทนสู้ต่อไป อืมลืมปิดลดเสียง ดังน่าดู นั่นน่ะจะลดเสียงให้ เออ ปิดแม่งเลย มาดูกัน ไป เลิก เลิก แล้วประเด็นคือกูไม่ยอมไง แค่นั้นแหละ คือประเด็นคือกูไม่ยอม รู้หาเจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ โค้ด เนี่ย เพลิดเพลินส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เล่นใหม่ ใช่ปะ มันจะมีแบบของผู้เล่นใหม่ให้อยู่อ่ะ มันจะเป็นลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เติมเงิน เนี่ยเนี่ยซื้อเนี่ย อันนี้ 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 ถ้าเกิดเรามีบัตร หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเหลือ สิบสอง บาท เราจะมาใส่ตรง ไอ ดี แล้วก็อีเมล รับเงิน แค่นั้นเอง แอปนั้นน่ะ แอป แอปนี้ แอปนี้ได้ สิบเอ็ด บาท แอปนี้ได้ หนึ่ง บาท เป็น สิบสอง เรามาทำ แล้วก็ซื้อเลย เอาให้ได้กันนะทุกคน ได้ละ ได้มาละ ที่เหลือก็ ก็เติมเอง แค่นี้แหละ ฟรีแค่นี้แหละ